สวัสดีครับ อยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆ ชาวยูทูบทุกท่าน มาเจอกันกับอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้ เราเลิกงานเราก็พับใบมีดเก็บครับ เลิกงานก็พับใบมีดเก็บ ก็ปล่อยให้ป๋าเบือยบดเก็บงานครับ ก็ใบมีดพับได้หลากหลายรูปแบบครับ จะยกตั้งก็ได้ครับ อันนี้เราพับเก็บ ก็โล่งดีข้างล่าง ตรวจเดินเช็คช่วงข้างล่างครับ เช็คข้างล่างว่ามีอะไรสึกหรอหรือเปล่า มีอะไรสึกหรอหรือเปล่าเนาะ โอ้ เจองานขึ้นถนนดินครับ เจ้า 140 เฮด งานหนักเลยครับ ขึ้นถนนดิน ดูครับ ถนนแคบแคบครับ ตรงนี้เราก็ต้องเคลียร์ริ่งอ้อยออก นู่นแหละ 2-3 เมตรนู่นแหละครับ เคลียร์ริ่งอ้อยออก ตรงนี้ขึ้นถนนดินบุกเบิกครับ เขตชายแดน บุกเบิกถนนใหม่ ของเดิมมัน ตรงนี้กี่เมตรนี่ 3 เมตร แต่โครงการมา 5 เมตรครับ ของเดิมมัน 3 เมตร เดี๋ยวก็ทำมาจากนู้นแล้วครับ ตอนนี้เราก็เลิกงานตอนเย็น เราก็เช็ค พับใบมีดเช็คดูความสึกหรอหน่อยครับ ว่ามีรอยแตกหักแตกร้าวตรงไหนหรือเปล่า ป๋าเบือยก็บดเก็บงานอยู่ครับ ให้ป๋าเบือยบดเก็บงาน โอ้ ใบยางเยอะแยะเลย ตรงนี้ขึ้นถนนดินครับ ระยะทางกิโล 200 ครับ ตรงนี้ ครับ ก็นี่แหละ อ้อย ต้องเอาออกนี่แหละครับ 2 เมตร 3 เมตรเลยครับ ป๋าเบือยก็เก็บงานอยู่ กันฝนตกครับ มืดตึ๊บมาแล้ว นี่ครับ ป๋าเบือย ขับรถบดสั่นสะเทือนครับ ซาไก หนุ่มวัย 67 ปี นี่ รถก็เก่า คนก็แก่ แต่ก็เก๋าครับ สายโหด สายเก๋า แห่งประจำบริษัท นี่ จอดฝากเอาไว้ตรงนี้ครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ